สวัสดี FC สุกูสุคนนะคะท่านผู้ชมเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เดินทางมาหาแม่กายพี่น้องนะคะ แต่ว่าแม่กายไม่อยู่บ้านนะคะ มิดซี่ลีพี่น้อง จากเพิ่นไปไสนะคะ เพิ่นอาจจะไปเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณแม่เพิ่นจะไป เฮ็ดบุญนะคะ บ่เจอคุณแม่เลยนะคะ แอดมินหลายๆช่องก็เดินทางมานะคะ มาหาแม่กายนะคะ มีแต่พี่แต่น้องเพิ่นอยู่นี่นะคะ
แต่ว่าเลขออกงวดก่อนน่ะเราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเราเฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวอยู่งวดก่อนน่ะ แต่ว่างวดนี้เราบ่ทันเฮ็ดหยังเรามีแต่ปิดบ้านแล้วเราก็ไป
อืมเขาเดินสายทำบุญนะครับ
แม่สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีคุณแม่นะคะ คุณแม่เพิ่นอยู่ไกลๆบ้านแม่ไก่ก็เลยสิมาถามข่าวสารเบิ่งว่าเพิ่น มื้อนี้เพิ่นไปไสน้อ จะได้ก็แม่เว้าสู่ FC ฟังแหน่
บอกเพิ่นฟังได้ยาย
เว้าให้เพิ่นฟังแหน่เพราะว่า FC หลายๆท่านเนาะ
อาโส ย เว้าสู่
ข่อย
เพิ่
ฟังก็
เว่าเพิ่น
นกะ
ว่าหลานมาแต่กรุงเทพก็
ข่อยอยู่ตรงหน้า
จ้า
เลยอยากไปเที่ยวมาแล้วมาหาพ่อสองเที่ยแล้วล่ะบัดนี้มือมางวดนี้ก็เลยว่า
อืม
อันมาหายามใดก็บ่พาไปเที่ยวจักเที่ยพาไปเที่ยวแหน่ว่าซั่นก็เลยพาหลานไปเที่ยว
โอ้ จ้า
พาหลานไปเที่ยวว่าสิไปวัดสิริพรกับวัดใดอีกบุแม่ก็จำบ่ได้
มื้อนี้นั่นว่าสิไปวัดสิริพรว่าติแม่
แม่นแม่ก็จำบ่ได้
จ้ะ อยู่บ้านใดแม่วัดสิริพรนี่
ห่วย
ฮะ
สิริพรก็อยู่อั่น
วัดบ้านใด
อยู่อั่นวัดหยัง
อืม
ถ้าสิเว้ามันก็บ่ออก
อือ
ทางดอนกอยพุ่นบ่แม่
บ้านดอนกอย
เออดอนกอย
ทางดอนกอยติ
บ้านดอนกอย้
โอ
สิริพร
แม่เพิ่นให้มาละไปงวดนี่
ฮะ
เพิ่นให้มาไปงวดนี่
แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
โอ
เพราะว่าแม่ลุกขึ้นเฮ็ดได้กินแล้วก็กินข้าวใส่บาตรแล้วก็ไปวัดเฮ็ดเวียกอยู่วัดนี่ล่ะของก็มาเนี่ย
้ ก็ต้องรอฟังจากเพิ่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือบ่อยู่
แม่น บ่อยู่บ่รู้จัก
พี่น้อง
ฮะ ก็ยังว่าพาหลานไปเที่ยว
ตอนนี้ก็คือแอดมินหลายๆช่องหลายๆท่านนะคะ เดินทางมาหาแม่กาย โอ้พี่น้องกับเป็นตาคึดน้ำอยู่ด้วยเนาะ ฮะ
วัดป่าสิริพรบ่จ้า เอาวัดใจบูเบลมาหาอยู่เฮียนแม่จ้า
จ้าจ้า
อยู่วัดใดเกาะจะมาง่ายบ่จ้า
อยู่วัดป่าเจริญธรรมอยู่แหม
วัดป่าเจริญธรรม
วัดป่าเจริญธรรมบ่เป็นเฮาขี่ไก่
บ่แม่บ่กลับบ้านง่ายบ่
อยู่ไสจ้าอยู่ในเมืองพุ่นบ่แม่
โอ้โหอยู่เลยอยู่เลยวัดเลย แต่วัดป่าเจริญธรรมอยู่ทาง มาทางไหนบุญเขาก็จำบ่ได้เขาบ่เคยมาเที่ยเลย
บ่แม่บ่กลับง่ายบ่
บ่กลับง่ายบ่จ้าไปหรือยังวัดสิริพร
ไอ้เรื่อง ว่าแล้วมาวัดเจริญ
วัดป่าเจริญธรรมบ่รู้จักดอก
บ้านไหนเฮาคือขี่รถไก่วะ
เราบ่รู้จัก
บ้าน
บ้านใดวัดป่าเจริญธรรม
ว่าจั่งใดล่ะ
เป็นภาษาอยู่เนี่ย
สิท่าเรา
แม่ได้มาบ้านง่ายอยู่บ่จ้า
แม่จะกลับง่ายอยู่บ่จ้ากลับบ้านง่ายบ่
แม่เขาว่าเราเรื่องอะไร
โอ้บ่ได้ยิน
มาจากทางไหนกันเนี่ย
เอาเบลแม่แม่เบลแม่จ้า
โอ้เดียวเหรอ
จ้า
อ๋อบ่ได้แม่ เจ้าบ่ได้ป้าเพียงไงลูกเจ้ามาเมื่อรถแม่มา
น้ำกระเจ้า
บ่ายสองบ่ายสามจังบ่ายสองบ่ายสามอะไรเนาะ
น้ำมันใบ
บ่ายสองบ่ายสาม
มันบ่ายสองบ่ายสามแล้วนี่
มื้อนี้มันบ่ายสิบ่ายสามแล้วแม่
มันอยู่วัด มันอยู่วัด
แล้วไปได้เหรอ
ข่าวแรงเนาะ
ข้าสั่นเนี่ยมาแรงคำๆบ่ไม่จังได ไม่สิรอซะก่อนบ่
มื้อแลงมื้อสิมื้ออื่น
บ่ได้รอดอกมือเช้า
แม่มาอื่นเลิกเร็วเลย
มื้ออื่นเช้าซะซั่น
มื้ออื่นเด้อแม่ถ้าสั่นแม่ต้องทาหมู่เบลเด้อจ้าหมู่เบลสิมาแม่อย่าเพิ่งไปไสเด้อต้องทาเด้อค่ะเพราะว่าหมู่เบลบ่ได้ทายแม่เลยมื้อนี้
จ้าจ้าจ้า
FC ก็อยากเห็นเนาะ
มื้ออื่นไม่ได้ไปไกลหรอกเวลมื้ออื่นมาก็แรกมื้อนี้ก็เจ้า เอารถก็เจ้ามากกับแม่รถเจ้าของมากก็ไม่ได้ว่าหรอกมีโรงเรียนบาทเดียวอะไรรถเพิ่นมา
โอ้ จ้ามื้ออื่นเช้าเด้อแม่ทาหมู่เบลแหน่เด้อค่ะ
เน็ตหลุดพี่น้องเน็ตหลุด
จ้าจ้า
เราว่าจังไดก็
แล้วว่ามื้ออื่นเช้าว่าซั่นมันไปทำบุญ
เพิ่นไปทำบุญ
โอ้เราไปทำบุญ
จ้า
พรุ่งนี้เช้า
โอ้มาจากบุรีรัมย์บุรีแม่เอ้ย
เพิ่นมาจากบุรีรัมย์มาถามแม่อยู่นี่มาทาย
ค่ะ สรุปนะคะท่านผู้ชม
มื้ออื่นเช้าเนาะ
จ้ามื้ออื่นเช้าเด้อแม่
แม่ เดี๋ยวอันถามแม่ก่อน
เน็ตหลุด
เอา
ได้ยินข่าวมาอันแม่จ๋าแม่
เน็ตไม่ค่อยดีว่ะ
แม่
จ้าจ้า
ได้ยินข่าวว่าแม่ปล่อย3ตัวแล้วแม่นบ่นี่
บ่ได้ปล่อยหรอกบ่ได้ปล่อยหรอกเขาเจ้าเขียนเอาไม้เรียกบอกคือว่า
อืม
หรือว่า FC ตีให้บ่ค่ะได้ยินข่าวว่าอัน FC ว่าได้3ตัวนะแม่แล้วมันแม่นอยู่บ่ค่ะ
อันนั้นปล่อยเรื่องมันไม้เรียกบอก
มันบ่มีสัญญาณ
สัญญาณบ่มี
สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ตัวใดแม่บอก FC แน่ย้ำตัวเลขแน่มีตัวใดแน่ค่ะ
อันนั้น ไม้เรียกบอกก็0 29 029
029
029บ่แม่
จ้า
โอ้เลขหมอคือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ที่ว่า3ตัวนี่คือเอาเลข0ใส่แม่นบ่จ้า
แม่นแม่น
อืม
ก็เลยเป็น029
เออ
ค่ะ
กับหามันหนึ่งหาเด้อ
กับ5115
กับหา115เด้อพี่น้อง
คุณแม่ไม่ได้ฝันไหมบ่แม่
จ้า
อ่ะ
แต่เพิ่นจะไปมาหาแม่คุณว่าแม่ไงแม่ว่าไปใส่
กะตามนี้พี่น้องนะคะตามตัวเลขตามนี้
มื้ออื่น
เรียนล่ะ
อ๋อมืออื่น
แม่ทาเบลเด้ออย่าลืมเด้อจ้า
นะ
อย่าลืมทาเบลเด้อมื้ออื่นจ้า
จ้าจ้าจ้าแล้วแม่ถ่ายเงี้ยแล้วไปใส่หรอกไปเงี้ยถ่ายเงี้ย
โอ้
อืม
ได้
จ้าจ้า
อ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อยากฟังชัดๆจากปากแม่นะครับ แต่ว่าแม่ให้มามื้อนี้คือ
จ้า
เดี๋ยว
029แม่
สรุปตามนัดนะคะสรุป
เดี๋ยวค่อยมาใหม่มืออื่น
ครับ
ตามนัดนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เช้าเนาะเพราะว่าแม่ เราไป
ตอนเช้านะคะท่านผู้ชมเนาะคุณแม่ไป
ทำบุญไปทำบุญ
คุณแม่ไปเดินสายทำบุญ
ทำบุญนะคะ
ทีมงานเราก็มาหลายเนาะ
ก็ ใครที่ติดตามรับชมนะคะ
ว่าสิไล่สดว่าจะเห็นนั่นแม่กายแล้วเพิ่นบ่อยู่บ้านเนาะเราไปทำบุญนะครับ
ก็ รอพรุ่งนี้ พาดอ้ายเจ้าเดินทางมาแต่ไสนี่
มาแต่บุรีรัมย์บุญแล้ว
อุ้ยเดินทางมาเฮ็ดจังได
มาแต่บุรี ขี่รถมาตัวเนาะผู้ใดว่าสิย่างมาฮอด ฮะ
เดินทางมาแต่บุรีรัมย์
แม่นเนี่ยมาตามตัวเลขแม่กายมาแล้วเพิ่นบ่อยู่บ้านซ้ำบาดนี้
มาตามแม่กายนี่บ่ ปาด
สิได้นอนอุดรแล้วบาดนี้
แสดงว่าทางบุรีรัมย์ก็ติดตามตัวเลขแม่กายคือกัน
แม่น แม่นแม่กายนี่ดังมาแรง
ดังคัก
4 งวดแล้วบ่แม่นบ่
ค่ะ 5 งวด
5งวดแล้ว
5 งวดติด
งวดนี้จะเป็นงวดที่6แม่นบ่
ที่แรกเข้ามาบ่เห็นเพิ่นเนาะอ้าย
แม่น
แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่นเว้าโทรศัพท์นี่คือเพิ่นไปเฮ็ดบุญเนาะ
แม่นเพิ่นไปเฮ็ดบุญอยู่
ค่ะ
เพิ่นนัดมื้ออื่นเช้า
FC นี่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยเด้นี่
สิได้นอนรออยู่อุดรละมื้อนี้
อย่าเฝ้ามือเนาะ
เพราะว่า FC เพิ่นรอหลายคันสิเมื่อก่อนก็บ่ได้เด้สิบ่ได้ตัวเลขเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกคร่าวๆอยู่เด้ว่าหั่น
ค่ะ ค่ะ นี่แหละ เอาบอก FC ในอ้ายย่ำ
029 029กับ51
029 กับ 51
ครับแต่ว่าเขามาฟังชัดๆจากปากเราอีกมื้ออื่นเนาะ
รอ
ท่านผู้ชม FC นะครับที่เข้ามานะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคุณจรินสวัสดี
พิมพ์รอ อ่ะเป็นบรรยากาศ นะคะท่านผู้ชมอันนี้ได้เป็นบ้านของแม่ไก่
ทุกท่าน
อ่ะ
คุณสุพัฒน์สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
พี่น้องนะคะก็ขอบคุณทุกท่าน
ตัวเลขก็ คงจะ
ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
ต้องรอฟังแม่กายยืนยันอีกเทื่อนึงนะครับในมื้ออื่นเช้านะครับแอดมินก็จะเดินทางมาที่บ้านแม่กายอีกครั้งหนึ่ง
ผู้ใดเข้ามากะ ให้รอติดตามในวัน
เพราะว่ามื้อนี้
พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าไล่หน้าปัดซื้ออีหยังอะแม่
ผักจ้าผักตะรวด
โอ้
ผักตะรวดกับแจ่ว
แม่ขาเพิ่นขายผักอ่ะตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ป้ากันหิวข้าวแล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ